สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 siamthai จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นประจำอย่างนี้นะครับ เอาล่ะ วันนี้เราก็มาพูดถึง โควิดซึ่งกำลังค่อยๆ จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นละ วันนี้ 18 พฤษภาคม 2565 นะครับ จะเห็นว่าวันนี้ยอด ผู้ติดเชื้อ 5,633 คน หายป่วย 8,042 คน เสียชีวิต 45 คน เทียบกับเมื่อวานนะเมื่อวานนี้น่าจะ น้อยกว่านะครับ หายป่วย 7,323 ติดเชื้อ 3,893 แต่วันนี้ นะฮะ หายป่วย 8,042 แต่ติดเชื้อ 5,633 ผู้เสียชีวิต 45 คน มากกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งนะครับนะ แต่ยังต่ำกว่า 50 ก็พอไหว นะ เราก็กลับมาของเรา ก็อย่าลืมนะครับ เวลาเขาถามว่าจะ ถอดหน้ากากหรือยังอะไรเงี้ย ถามผมผมบอกอย่าพึ่งเลย คืออย่างนี้ครับการสวมหน้ากากช่วงนี้ช่วงฝนตกเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะโควิดแล้วครับมันมีเรื่องไข้หวัดใหญ่ด้วยนะ สำหรับผู้สูงอายุอย่างผมใน75 76เนี่ย ความจริงเอา60ขึ้นก็ควรจะใส่หน้ากากแล้วล่ะแต่ออกไปข้างนอกแล้วนะ เพราะอะไรเพราะไข้หวัดใหญ่ก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเราไปฉีดวัคซีนอยู่4สายพันธุ์อย่าคิดว่า มันคุมที่ไหนแล้วไข้หวัดนี่มันมีหลายหลายสายพันธุ์ แต่ถ้าหากประหมอเคราะห์ร้ายนะ ไปเจอ เป็นไข้หวัดตอนแรกความจริงไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่า เกิดมันมีไอ้เที่ยวโรคฉวยโอกาสนะครับ ทำให้เกิดปอดอักเสบได้ไม่เกี่ยวกับโควิดนะมันเกี่ยวกับแบคทีเรียล้วนๆโดยเฉพาะไปเยี่ยมไข้เยี่ยมอะไรในโรงพยาบาลนะครับ ในโรงพยาบาลมีเชื้อโรค แบคทีเรียหลายตัวเลยที่มันดื้อต่อยาปฏิชีวนะ และพวกนี้มันชอบเข้าไปอยู่ในปอดทำให้ปอดอักเสบ พอปอดอักเสบไม่มียารักษา มันดื้อยาหมดไม่ใช่มันมียาแต่มันดื้อยาหมด ทำให้จำนวนผู้ป่วย ที่เป็น โรค ปอดอักเสบที่ดื้อยานะเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนมาชวนนะครับว่าให้ฉีดวัคซีน ป้องกัน โรคปอดอักเสบจากเจ้าเชื้อดื้อยาพวกนี้ครับ ผมก็ปรึกษาเพื่อนๆหมอทั้งหลายนะอายุไล่ๆกันเนี่ยบอก โอ้มัน คือฉีดก็ดีแต่ว่าเพื่อน มันส่วนมากพอมันเป็นมันไม่ค่อยเป็นไอ้ตัวที่เราไปฉีด คือเจ้าเชื้อที่มันดื้อยามันเยอะมากเราไม่รู้จะฉีดตัวไหนวัคซีนตัวไหนดีนะ แต่ว่าถ้าจะฉีดก็ฉีดไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรหรอกเท่าๆกันนะครับว่ามันโอกาสเสี่ยงนะ ก็ ว่ากันไว้หมดไว้ชุมๆก่อนแล้วค่อยไปฉีดแล้วกัน <laughs> อย่างนี้ครับ ก็ เสร็จแล้วถ้าเราใส่เราสวมหน้ากาก แต่มันไม่ได้ป้องกันเฉพาะโควิดไงพวก โรคทางลมหายใจนะพวกไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ฝนตกพรำๆนี่มันเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มเห็นแล้ว แล้วเวลาไปตรวจในโรงพยาบาลนะ ก็ผมว่าก็ต้องหาหมอที่พอจะคุ้นเคยกับมันนะ ดูให้รู้ว่ามันเป็นไข้หวัดหรือเป็นโควิด พอเป็นโควิดเดี๋ยวนี้หมอชัก เบาใจเอาโควิดก็ให้ ฟาวิพิราเวียฟ้าทลายโจร5 วันสุดมากมันหายหมดอ่ะนะ ปัญหาคือว่าท่านดูไข้หวัดใหญ่ เป็นโควิดท่านรักษาด้วยรักษาโควิด แล้วเป็นไข้หวัดใหญ่ถ้าเกิน ไข้หวัดใหญ่นี่ 2-3 วันแรกถ้าเราเอามันอยู่มันอยู่เลยนะครับแต่ถ้ามันเลยไปอ่ะ เข้าวันที่5ที่เรากำลังรักษาโควิดอยู่เนี่ย แต่มันไม่ใช่โควิดมันเป็นไข้หวัดใหญ่แบคทีเรียตัวดื้อยาเนี่ย นะ เอ๊ะ หมอจะบอกเอ๊ะทำไมไข้มันไม่หายเว้ย ไข้ไม่หายไม่ว่าสิเริ่มมีอาการหนาวสั่น หนาวสั่นมีอาการของปอดบวมอ่ะ แล้วพอจะเริ่มมารักษาก็เริ่มยุ่งแล้ว ทำให้เราไป รักษาในหลายหลายโรงพยาบาลตอนนี้นะครับ เราจะพบว่าเอ๊ะ ทำไมโรงพยาบาลนี้มีแถมมาอีกตัวนึง แถมยาปฏิชีวนะครับปกติโควิด-19 ไม่มียาปฏิชีวนะให้มาหรอก ผมไปเจอ คนไข้มาถามครับ ปรากฏว่าคนไข้รายนี้ครับ ก็2 ขีดแหละ ตัวละ2 ขีดเป็นโควิด แต่หมอให้ยาปฏิชีวนะซึ่ง ผมคุ้นเคยมันมากเพราะไอ้ยาตัวเนี้ยผมกินทีไรผมท้องเสียปวดท้อง นะครับ มันเป็นยาที่ ดีมากสำหรับ โรค เจ้าโรคปอดนะเนี่ยปอดบวมมันเนี่ยครับแต่ผมก็วิตกว่าถ้าผมติดไม่ยุ่งนะเพราะว่า ไอยาตัวนี้มันฆ่าเชื้อได้ดีแต่ว่ามันไม่ค่อยดี กับแบคทีเรียในลำไส้ผม พอกินแล้ว 2-3 วันเนี่ยครับ เอาเลยอาการมันเหมือนกับท้องเสียถ่ายเป็นมูกเป็นเลือด กลายเป็นปอดยังไม่หายแถมลำไส้อักเสบมาอีก อย่างนี้ครับ ก็เอา ส่วนมากพอเป็นนี้ผมก็รีบกินยาคู ขอโทษนมเปรี้ยว สำหรับดูแลลำไส้ผมก่อน แต่ขณะนั้นบางทีก็ไม่ทันนะครับลำไส้ก็ยังอักเสบอยู่ดีแหละ ก็ทฤษฎีเดิม คือ ยาปฏิชีวนะมันไปฆ่าแบคทีเรียในลำไส้แบคทีเรียตัวดีของเรา ก็ทำให้เราป่วยได้ ในสมัยหนึ่งตอนที่ผมไปเป็นลูกจ้างฝรั่งนะ ตอนนั้นมันมียาตัวใหม่มา ก็ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกเป็นยาตัวเก่าเลย ที่เลิกขายกันแล้วซันฟา คือซันฟาเขาเลิกขายแต่ตอนนี้ เขาไปพบว่าเอาซันฟาไปบวกยาแก้ไข้มาลาเรียบวกกันปุ๊บ มันสามารถ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อ ยาปฏิชีวนะทั้งหมดเลย ไอ้ซันฟานี่มันไม่ใช่ปฏิชีวนะนะ มันเป็นเคมี นะ ก็มาจากพวกสีแหละสังเคราะห์มาแล้วก็มาทำแล้วก็ได้ผล ตอนนั้นเราก็ เวลาไปขายยาตัวนี้ให้หมอนะเราก็จะเล่าให้หมอฟังว่ามันไม่ฆ่าหมดนะ มันไปทำให้ แบคทีเรียค่อยๆตาย ระหว่างที่แบคทีเรียค่อยๆตายแบคทีเรีย ร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานต่อแบคทีเรียตัวนี้ มันก็ดี นะ ตอนนั้นก็ขายกันเยอะแยะ แต่ซันฟาก็คือซันฟา เวลาแพ้ยาซันฟาเนี่ยเรื่องใหญ่มาก หลังๆนี่ไม่ค่อยเห็นใครหมอใช้สักเท่าไหร่ผมดูนะ เอาละก็ให้รู้ว่า มันก็เปลี่ยนไป แล้วเจ้าแบคทีเรียที่ทำให้ปอดบวมแล้วดื้อยาเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ อย่างน้อยตอนที่ผมไปหาหมอเที่ยวนี้ครับ ที่ผมต้องไป รับยาเจ้าหัวใจทุกๆ2 เดือนนะ หมอไม่ได้ถามหรอกแต่ คุณพยาบาลของคนวัดความดัน ก็จะถามเบาๆว่าฉีดวัคซีนหรือยังวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้ววัคซีนปอดบวมฉีดไหมคะอะไรอย่างนี้นะ คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประกันสังคมเราไม่เสียตังค์นะ แต่ถ้าฉีดวัคซีนป้องกัน เจ้าเชื้อ ดื้อยาเนี่ยเสียตังค์ <laughs> ก็เอาแล้วก็ค่อยๆว่ากัน เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครับ มาถึงตรงว่าแล้วโควิดนี่มันจะหายหมดแล้วเรายังจะใส่หน้ากากอยู่ไหม ในแง่ของผมนะ อายุผมเนี่ย ผมว่าผมจะใส่ ก็คิดแบบคนญี่ปุ่นแล้วครับ ตั้งแต่ผมไปญี่ปุ่นคราวโน้นแหละผมว่าทำไมคนมีใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากเขาบอกว่าคนญี่ปุ่น ถูกอบรมมา ว่าถ้าตัวเองเป็นหวัดคัดจมูก เขาจะใส่หน้ากากครับ คือป้องกัน ไม่ให้เขาเป็นตัวแพร่กระจายเชื้อ หวัด ไปให้คนอื่น แล้วคนไม่เป็นไรไม่ใส่ นะตกลงก็คือว่า ถ้าเขาใส่หน้ากากก็แปลว่าคุณก็อย่าไปใกล้ชิดเขามากหน่อยเพราะเขาสงสัยตัวเขาเองว่าอาจจะเป็น มีเชื้อหวัดหรือเชื้ออะไรที่เกิดจากการไอจามนะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขา มาถึงตรงนี้ครับ ก็เกิดเรื่องเกิดราวเห็นไหม เจ้าโควิดเนี่ยรัฐบาลบังคับให้ใส่ทุกคน เขาก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ เป็นแล้วค่อยใส่ไง แต่ก็อย่างที่รูปเรานำเสนอ ถ้าใส่ทั้งสองข้าง โอกาสติดเชื้อไม่มีเลย สำหรับเจ้าโควิด -19 เอา ตอนนี้ก็ ทุกประเทศก็เริ่ม ผ่อนคลายแบบเสี่ยงภัยนิดหน่อยนะ คือเราก็คาดว่ามันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว ประเทศไทยก็คาดว่าสักเดือนกรกฎาคม ตอนนี้หมอหลายคนบอกโอ้คงก่อนแล้วนะ ก็เดือนนี้พฤษภาใช่ไหม หลายหมอก็เริ่มบอกว่าสักมิถุนาก็เอาละได้แล้ว นะ มิถุนาก็อาจจะเป็นโรคประจำถิ่นได้แล้วเพราะว่า ดูจากผู้ยอดผู้เสียชีวิตอะไรมันลดลงการติดเชื้อลดลง การครองเตียงก็ลดลงนะการครองเตียงลดตรงนี้ นะฮะนี่ไหม วันนี้ 18 พฤษภาคม 2565 จำนวนผู้ป่วยที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลมันเหลือ 1,160 คน เฉลี่ยโรงพยาบาลทั้งประเทศมีอยู่ 15 คนนะ ที่เขาไปป่วยรักษาเจ้าโควิด -19 เห็นไหมครับ มันก็ให้รู้ว่ามันน้อยลงเยอะมากแล้วก็ ก็อีกบ้านที่นอนคลองเตียงเนี่ยอยู่สัก 4-5 วันก็กลับบ้านได้แล้ว ก็อย่างนี้ครับ เราก็ เราก็ประกาศความจริงเราประกาศก่อนใครๆนะคนเลียนแบบเราเยอะนะ ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่น <laughs> เมื่อวานประกาศผมนึกคึมใจเลยเฮ้ย ไอ้นี่มัน ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของเรานี่หว่า เขาประกาศให้คน4ประเทศสามารถเข้าประเทศเขาได้นะ อเมริกา อังกฤษ แล้วก็สิงคโปร์ แล้วก็ประเทศไทยเห็นไหม มาเที่ยวได้เลย มาเที่ยวเขาได้โดย ต้องมีวัคซีน3เข็ม วัคซีนต้องเป็นวัคซีนที่เขารับรองพอดีเขาไม่รับรองวัคซีนเชื้อตาย ถ้าเราฉีดซิโนแวคนี่เขาไม่รับรอง คือเขารับรองแอสตราเซเนกาแล้วก็ Messenger RNA Messenger RNA ก็คือเจ้าไฟเซอร์กับโมเดอร์นานั่นแหละ แล้วก็ให้แอสตรามา แล้วก็ซีโนแวค ใช่ไหม ไม่ใช่ซีโนแวคไม่ได้คาโนแวคแต่จำไม่ผิดนะ ก็เอา3ตัวเนี่ยคือ ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกา ต้องได้รับ3เข็มมาเนาะ เอาละ เสร็จแล้วเนี่ยนะ ผมอ่านคิดว่าเขาจะเปิดไม่ใช่ครับ คุณต้องไปในลักษณะของทัวร์ แล้วทัวร์ก็จะให้คุณฉีดวัคซีนเองตามที่เขาต้องการ ครบ3เข็มนะ แล้วก็ไปเฉพาะเมือง ที่เขากำหนดว่า ไปเที่ยวเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ คือจะไปที่อื่นไม่ได้หรอก ก็เหมือนเรามาภูเก็ตไปเกาะสมุยอย่างเงี้ยได้ตอนนั้นนะ เสร็จแล้วก็ ประกัน สุขภาพไป คือแปลว่าถ้าติดโควิดแล้วก็ให้ประกันเป็นคนรักษาว่างั้นเถอะ ก็ เนี่ยเขาประกาศแล้วของญี่ปุ่นนะ ก็เหมือนของเราเป๊ะเหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป๊ะเลย แต่ของเราตอนนี้กำลังบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเอาเลยตามสบาย มาตรวจทีเดียวเลยตรวจแล้วไม่เป็นไรเที่ยวได้เลย อันนี้ทำไมรู้ไหมเพราะประเทศไทยเริ่มมั่นใจแล้ว ว่าเชื้อที่อยู่ในประเทศเราเนี่ย เจ้าโควิด-19 ถ้าติดนะ รักษา 4-5 วันหายแล้วเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ เที่ยวได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่ามีหลายประเทศนะ มัน ป่วยมากขึ้น เจ็บมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศจีนตกใจที่สุดเลยคือ จำนวนผู้ป่วยมันมากขึ้นอย่างที่ต้องปิดเมือง เป็นไงเขาปิดเซี่ยงไฮ้เกือบเดือนหนึ่ง เพิ่งค่อยๆปล่อยออกมาเรียกว่ากว่าจะคุมได้นี่ไม่ใช่เล่น เซี่ยงไฮ้อะนะ ก็ แต่อย่างว่าล่ะของจีนก็เอา ของเรา45เราบอกว่าได้แล้วจีนบอกมาเอาต้องเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ไล่ตรวจหมดพลเมืองก็กี่ล้านกี่ล้านก็ตรวจเรียบ แต่ว่าเขาทุกคนก็ผวาพอสมควรนะเห็นแต่ที่ เกาหลีเหนือครับ เขาเป็นศูนย์ระหว่างที่คนอื่นติดต่อติดเยอะแยะหมดแต่ตอนนี้เกาหลีเหนือกำลังมี ผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มวันละแสนวันละแสนเลยนะ ปุบปับเขามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นล้านคนแต่ว่า ผมบอกว่าดูอย่างนี้นะครับตัวเลขก็เป็น สื่อสารมวลชนของโลกเสรีนะ แต่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยปิดกันไม่ได้ก็ยัง50 คน ก็ทำให้ผมเอ๊ะ ป่วยตั้งเป็นแสน ไม่มีป่วยหนักเลยเหรอ ตายแค่50 คนอะไรเงี้ยครับ ก็สำหรับเกาหลีเหนือก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันแต่ว่า เขาตกอกตกใจพอสมควรนะ คืออย่างน้อยเขารับความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ รับความช่วยเหลือจากประเทศจีน ก็เอาช่วยกันพลเมืองโลกเลย นะ แล้วอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดประเทศก็ต้องเปิดแบบ ค่อยๆเปิดแรงไม่ได้ คือตอนนี้ ประวัติการป่วยของโควิด -19 เนี่ย ปรากฏว่าตอนมันขาลงก็ลงฟุบๆๆเลยลงเร็วมากเลยนะครับ เคยป่วยวันละหมื่นเหลือร้อยเลย เนี่ยตอนนี้ของเราก็กำลังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ทีนี้มันก็มีบางแห่ง นิดเดียวอยู่ๆเพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ติดต่อเยอะแยะหมด เพราะฉะนั้น ก็อย่าประมาท พออย่าประมาทก็ ใจผมนะผมยังไว้ใจเจ้าหน้ากากดีจัง ผมว่าหน้ากากเนี่ยดีที่สุดเลย อย่างที่อาจารย์หมอทางบำราศนราดูรประกาศไว้แต่แรกๆเลย ระหว่างที่ยังไม่มีตอนนั้นไม่มียารักษาไงระหว่างที่ยังไม่มียารักษา เรากำลังขอวัคซีนแต่ก็เกิดเล่น แร่แปรธาตุอะไรไม่รู้วัคซีนเราไม่มาไงจำได้ไหม หมอก็ใช้วิธีสวมหน้ากากแล้วก็ ทฤษฎีอย่างที่ว่าเนี่ย ว่าคือนี่ครับ อันนี้ครับ ถ้าหาก เราใส่หน้ากาก แล้วคน ติดเชื้อโควิด มาไอจามใส่เรา เรามีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อ 30% 30% ก็ 30% อันเนี้ย ท่านหมอเราก็เชื่อว่ามันคงทำให้เรา ได้รับเชื้อจำนวนที่ร่างกายสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ ท่านพูดแบบพวกเราฟังเอ้ยท่านพูดอย่างนี้เลยครับ ก็เหมือนกับเราฉีดวัคซีนให้ตัวเอง เพราะฉะนั้น เราลองใส่หน้ากากไว้ ในสถานการณ์นี้ใส่หน้ากากไว้ตอนนั้นนะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จะเอายาอะไรรักษาเลย แล้วก็ดูแลกันมา อย่างว่าทำบำราศนราดูรเรื่องโรค ติดต่อนี่ ผมว่าในโลกนี้เรา อยู่ ในลำดับต้นๆเลยนะ อย่างน้อยตอนจำได้ไหมครับ ข่าวซา หมอท่านรู้ว่าท่านติดโรคซา ท่านมาประเทศไทยเลยครับ แล้วบอกว่าท่านติดโรค ที่รักษาไม่ได้หรอก ก็มาบำราศนราดูรให้เราดู เขาหมอคนนี้น่า เสียสละมากนะครับ เขาบอกให้ทางเราเนี่ยดูวิธีรักษาไว้ เพราะโรคนี้มันคงจะระบาดอย่างน่าดู แล้วเขาคิดว่าเขาไม่รอด เขาก็ไม่รอดจริงๆนะ แต่จากชีวิตของเขาเนี่ย ทำให้ โลกได้รู้จักเจ้าโรคซา เราทำให้การพัฒนาการดูแลชีวิตคนป่วยต่อๆมานี่ ได้รักษาได้โดยเฉพาะเรา รักษาในประเทศไทยตายน้อยมากครับ นะ เรียกว่าเราคุมอยู่เลย นะอย่างนี้ครับ นะ เดี๋ยวนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ